นี่เลยครับโอ้โห บ้านสวนคลองมะเดื่อนะฮะคลองสามถึงแล้วโอ้โห สุดยอดนะฮะไม่น่าเชื่อ นี่นะฮะอันนี้คือดอก ประจำคลองมะเดื่อนะฮะ สุดยอดมากเลย หายากมากถ้าจะเจอต้องเข้าไปลึกๆเลย โอ้สุดยอด นี่นะฮะโอ้โหพอเข้ามาลึกข้อดีของเข้ามาลึกก็คือ นะฮะเราจะเห็นต้นนี้ที่เจ็ดคดใช่ไหมโอ้โหอันนี้มีที่นี่ด้วยนะจ๊ะ สุดยอด นี่นะครับให้ชมนะฮะคลองสามนะฮะคลองสาม สุดซอยแล้วนะฮะจะได้ feel แบบนี้เลย เฮ้ยมันไม่ค่อยชัดใช่ไหมเออเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ชัด ชัดแล้วนะฮะโอ้โหสุดยอด นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะสวยขนาดนี้แล้วก็ธรรมชาติธรรมชาตินะฮะ โอ้ยเจ๋งมากเลยอะ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนนะครับนี่ให้ดูลึกๆนะฮะ พอลึกๆปุ๊บคนมันก็จะไม่ค่อยเยอะมาก ก็จะได้ feel มากๆเลยนะฮะนี่ นะถ้ารถมาก็เนี่ยจอดฝั่งนู้นเลย นะฮะ หรือจะข้ามมาฝั่งนี้นะฮะเขาเรียกว่า คลองสาม นะครับอ๋อมีบ้านพักด้วยนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนนะฮะ นี่เลยฮะ บ้านสวนคลองมะเดื่อนะฮะคลองสามนั่นเองนี่ บรรยากาศ work มากๆนะ โอ้โห แล้วก็ฟังเสียง น้ำตกแรงพอสมควรนะฮะบริเวณนั้นเดี๋ยวเขาบอกว่ามันจะแบ่งออกเป็นสองสายเดี๋ยวไปดู อ่าอ่ากดผิดให้ดูบรรยากาศนะฮะนี่ เขาเรียกว่า เค ทู อะไรแพตต้าแพนต้านะ ลัตต้านะฮะนี่ตัว Limited Edition นะฮะนี่วันนี้เป็นครอบครัว เค ทู เลยทีเดียว tie-in เล็กๆน้อยนี่นี่นี่เขากำลังจะลอยตัวแล้วเดี๋ยวไปดูนะฮะ นี่นี่เป็นไงล่ะครับกิจกรรมก็ใช้ได้อยู่นะครับนี่ อาจจะปล่อยแล้วปล่อยผิดจังหวะไปนิดนึงนะฮะเลยติดติดโอเคเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านบนนะฮะ นี่คือบรรยากาศด้านบนนะฮะนี่โหสามารถกางเต็นท์ได้เยอะเลยอะ ผมถือว่ามันโอเคมากเลยนะ โอ้ ไม่คิดว่าเขาเรียกอะไรจะเป็นพื้นที่เรียบแบบนี้นะ เนี่ยสามารถกางเต็นท์ได้เยอะเยอะเลย นะฮะรถเข้ามาได้ด้วยนะครับข้ามมานะครับมีบ้านพักด้วยฮะบริเวณลำธารด้านนู้น มีบ้านพักนะฮะ ให้ดูสามร้อยหกสิบองศาเลย นี่นี่ก็มีบริเวณที่เป็นห้องน้ำ นี่นะฮะ นี่ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆติดคลองกันนะฮะ โอ้นี่เลยฮะ พื้นที่แกกว้างมากนะฮะมีมุมสวยๆเยอะไปหมด นะฮะแล้วก็ถ้ารู้ ค่ากางเต็นท์แล้วจะตกใจนะฮะ ค่ากางเต็นท์ อยู่ที่เหมานะฮะรถ หนึ่งคันสองร้อยบาทโอ้สุดยอด หนึ่งคันมาห้าคนก็สองร้อยบาทนะฮะถือว่าถูกมากนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ นี่นะฮะอันนี้เป็นบริเวณแหลมแล้วนะฮะที่จะเป็นสองส่วนเดี๋ยวผมใกล้ใกล้ๆดีกว่า บริเวณนี้นะฮะเป็นเหมือนแหลมนะฮะแหลม นะที่น้ำสองฝั่งมาบรรจบกันนะฮะเนี่ยด้านนี้นะฮะเนี่ยมาไหลมาจากทางนี้นะฮะ แล้วก็บริเวณด้านนู้นไหลมาจากทางโน้นนะฮะมาประจบกันโอ้โห work มากเลย นะครับ แล้วก็เนี่ยกางเต็นท์บริเวณโอ้โหน้ำใสมากเลยอะ น้ำใสสุดๆนี่ครับ นี่ก็เป็นพี่ๆนะฮะ อยู่ด้านบนนะฮะกางเต็นท์กันอยู่ข้างบน นี่โอ้โหนี่ให้ดูบรรยากาศสามร้อยหกสิบองศาซึ่ง work สุดๆค่ากางเต็นท์ก็ถูกมาก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูด้วยโอ้โหตรงนี้น้ำใสมากเลยอะ อยากให้เห็นน่ะเดี๋ยวนะ กลัวกล้องจะร่วง ดูนะฮะ ดูน้ำใสนะฮะ ใสมาก แล้วก็เดี๋ยวจะมีคนโชว์ อ้าวโอ้โห โอเค โอ้โหนี่ silhouette นิดๆนะฮะแต่ว่าโคตรสวยนะฮะ work เดินเข้ามาก็ได้นะนี่ผมเดินเข้ามานะฮะ นี่ สองร้อยบาทออกจากมาคนเดียวไม่คุ้มว่ะ นี่เลยก็กางด้านบนได้เลยนะฮะ แม่นี่ขึ้นมาดู โซนที่มันเป็นทางน้ำนะที่เปลี่ยนทางสองเส้น มาบรรจบกันนะฮะ อย่างที่เมื่อกี้ไปดูนะฮะเป็นสามแยกใช่ไหม ตรงนั้นนะ สองแยกนะฮะมารวมกันตรงนี้ฝั่งนี้นะฮะ นี่ โอเคสุดๆไปเลย นี่ให้ดูมุมจากฝั่งนี้บ้างนะฮะ คือมองไปมุมไหนก็สวยนะครับโอ้โห work สุดๆอันนั้นก็จะเป็นบริเวณต้นน้ำนะ ซึ่งถือว่าโอเคมากเดี๋ยวจะพาไปดู นะฮะจุด สุดซอยของคลองมะเดื่อนะครับ อันนี้เป็นเครื่องวัดระดับน้ำนะ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะ ถ้าน้ำขึ้นเร็วๆแรงๆมันจะเตือนนะผมว่า ที่เขาบอกมาว่าอันนี้เป็นเครื่องตรวจระดับน้ำ อันนี้เป็นสุดซอยแล้วนะฮะ สุดซอยห้ามเข้านะฮะ โอ้โห ดูผีเสื้อเลยฮะ เหมือนมาคอยต้อนรับ สุดยอดมากเลย เนี่ยสุดซอยมะเดื่อแล้วนะฮะ ไปจากนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ คลองสามสุดแล้วนะครับ โห ได้บรรยากาศมากเลย ผีเสื้อเพียบ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณริมสุดนะ ที่โอ้โหแม่ผีเสื้อเยอะว่ะ นี่นะฮะ นี่เลย นี่คือสุดแล้วนะฮะ ยังเดินได้อีกหน่อยนึง นะ นี่ ประมาณนี้เลย กล้องผมมันเริ่มไปแล้วมั้งมันไม่ค่อยชัดแล้วอะ <laughs> เนี่ยฮะ บริเวณนี้ก็จะน้ำเบาๆหน่อย นะฮะ โอ้โห work มากนะฮะที่นี่ คลองสาม สุดซอย แค่นี้แหละครับ